สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับครูมีนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมีนก็มีกิจกรรมกลางแจ้งมาให้เด็กๆ ได้เล่นกันนะคะ นั่นก็คือวิ่งเก็บของเล่นค่ะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีแค่ 2 อย่างนะคะ นั่นก็คือของเล่นค่ะ แล้วก็ตะกร้าไว้ใส่ของเล่นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปวอร์มร่างกายกันค่ะ ท่าที่ 1 นะคะ ให้เด็กๆ ยกมือขึ้นมาค่ะ แล้วก็สะบัดข้อมือนะคะ 1 2 3 4 5 ท่าที่ 2 นะคะ ให้เด็กๆ หมุนข้อเท้านะคะ 1 2 3 4 5 สลับค่ะ 1 2 3 4 5 ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการเล่นกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆ เก็บของเล่นแต่ละชิ้นนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ในขณะที่เด็กๆ ทำกิจกรรมนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองอัดคลิปส่งมาให้ครูมีนและครูปลาดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย